สวัสดี เราชื่อเนย สิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆวันของเรา ก็มีแต่เรื่องเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็น ตื่นนอน แปรงฟัน อาบน้ำ นอน ทำการบ้าน อ่านหนังสือ ฟังเพลง แล้วก็ดูทีวี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการสตรีวิทยาสอง News ค่ะ รายการที่จะนำสาระดีๆ และความรู้รอบตัวต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะสตรีวิทยาสอง News จะพาทุกท่านไปรู้จักกับดาวไถค่ะ
ดาวไถหรือดาวเต่า ชาวตะวันตกเรียกว่า ORION ซึ่งแปลว่านายพราน แต่คนไทยเห็นเป็นไถจึงเรียกว่าดาวไถ โดยมีดาวเต่าล้อมรอบ ซึ่งดาวไถเป็นเข็มขัดของนายพราน และดาวเต่าเป็นตัวนายพราน จะมองเห็นชัดในฤดูหนาว เป็นดวงดาวสามดวงเรียงกัน ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดูได้ง่ายในฤดูหนาวและจะเห็นได้ชัด กลุ่มดาวไถมีประโยชน์ในการค้นหาดาวดวงอื่นๆ ซึ่งดาวไถจะอยู่ห่างจากโลกประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพันสี่ร้อย ปีแสง และเป็นแหล่งที่มีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นมาที่สุดตรงใจกลางดาว มีดวงดาวอยู่ถึงหนึ่งร้อยสิบดวง เวลาที่เห็นได้ชัด เวลาสามทุ่มของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมของทุกปี ดาวไถจะอยู่ตรงศีรษะ แต่ถ้าอยากดูตอนหัวค่ำจะต้องดูในเดือนธันวาถึงพฤษภาคม ดวงดาวที่อยู่ใกล้ ดาวธง ดาวลูกไก่ ดาวม้า
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะทาง เอส ดับเบิลยู สอง News ได้นำตำนานกรีกของดาวไถ ซึ่งเป็นเข็มขัดของดาวนายพราน มาฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านกันค่ะ มีนายพรานคนหนึ่ง มีนามว่า ORION เป็นนายพรานหนุ่มรูปงาม นายพราน ORION ได้พบรักกับมิโลบี พระธิดาของราชาอีโนเปีย แต่ไม่ว่า ORION นั้นจะเอาอกเอาใจพระราชามากแค่ไหน พยายามหาของมาให้พระราชามากเท่าไหร่ พระราชาก็ไม่ยอมยกพระธิดาให้ จน ORION นั้นได้วางแผนที่จะฉุดนางมิโลบีไปอยู่ด้วยกันแต่แผนการของ ORION นั้นกลับถูกพระราชารู้เข้า พระราชาจึงวางแผนกลับโดยการมอมเหล้า ORION เสีย เมื่อ ORION เมาหนักก็จัดการควักลูกตา ORION แล้วนำตัว ORION ไว้ไปทิ้งที่ริมทะเลเมื่อ ORION ตื่นขึ้นมา พบว่าตนเองนั้นตกอยู่ในสภาพตาบอดก็ทำอะไรไม่ถูก ORION จึงเดินตามทางไปเรื่อยๆ แล้วได้ยินเสียงค้อน จึงเดินตามเสียงค้อนนั้นไปจนพบกับยักษ์สองตน ยักษ์สองตนเกิดสงสาร ORION จึงนำ ORION นั้นไปที่วิหารของเทพอพอลโลเมื่ออพอลโลเห็นเข้าด้วยความสงสารจึงทำให้ ORION กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่ง ORION จึงกลับไปใช้ชีวิตเป็นนายพรานดังเดิม ในวันหนึ่ง ORION ได้ไปล่าสัตว์อีกตามเคย ORION นั้นได้พบกับเทพีอาร์ทิมิส ซึ่งเป็นเทพีแห่งการล่าสัตว์และยิงธนู ทั้งซึ่งทั้งสองก็สนิทสนมกันเป็นอย่างมาก และออกไปล่าสัตว์ด้วยกันบ่อยครั้ง ทำให้เทพอพอลโลเกิดไม่พอใจขึ้นมา เพราะกลัวว่าเทพอาร์ทิมิสจะผิดคำสาบานที่ทรงสาบานตนเป็นเทพีพรหมจารี ในวันหนึ่ง ORION นั้นได้ไปหาของในแม่น้ำจนมีแค่หัวที่โผล่ขึ้นมาบนน้ำ ซึ่งมองไกลๆจะเห็นเป็นจุดดำๆนั่นเอง อพอลโลเห็นดังนั้นจึงออกอุบายว่าแข่งยิงธนูใส่จุดสีดำๆที่อยู่กลางน้ำ ใครยิงโดนก่อนจะเป็นผู้ชนะ อาร์ทิมิสซึ่งเป็นเทพีแห่งการล่าสัตว์และยิงธนูได้ฟังดังนั้นก็ไม่ปฏิเสธ จึงง้างคันธนูออกไปและเล็งไปที่จุดสีดำๆทันที ทำให้ธนูเข้าไปที่ศีรษะของ ORION อย่างจัง เมื่ออาร์ทิมิสรู้เข้าก็เสียใจเป็นอย่างมาก จึงนำ ORION ขึ้นไปบนท้องฟ้า คือกลุ่มดาวนายพรานที่ประดับบนท้องฟ้าไปจนชั่วนิรันดร์นั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องของกลุ่มดาวนายพราน วันนี้ผู้ชมทุกท่านคงได้สาระไม่มากก็น้อยสินะคะ งั้นวันนี้สตรีวิทยาสองนิวส์ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่นแหละ อย่างที่บอกไป ว่าชีวิตของเรา มันน่าเบื่อมาก
เป็นไรเปล่า
เราไม่เป็นไร งั้นเราไปก่อนนะ
เดี๋ยว
เราว่าชีวิตของเรา คงไม่น่าเบื่อต่อไปอีกแล้วแหละ
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉัน
ไหนลองซ้อมหน่อยดิ
ไว้แผ่วเบา
ในกลุ่มโป้ง
โอ้ความรักที่อ่อนหวานโปรยความงาม
เออเนี่ย โอเคเอาใหม่นะ
พาหัวใจฉันลอยล่องไป
อันนี้คือ
ดูสิดูเธออยู่ไหน
มันซูมไป
เจ้าความรักฉันอยากพบเธอ
เออ